สวัสดีครับ ผมนายณัฐพลพรหมสวัสดิ์นะครับ วันนี้เดินทางมารีวิวบ้านสวน นะครับ ซึ่งก็อยู่ในเขตพื้นที่ของตำบลตาเบา อำเภอปราสาทจังหวัดสุรินทร์นะครับ เป็นบ้านสวน นะครับที่น่าอยู่ นะครับร่มรื่นเหลือเกิน นะครับ ซึ่งก็มีเนื้อที่ทั้งหมด นะครับ4 ไร่ 2 งาน 39 ตารางวาโอ้โห นะครับเป็นบ้านสวนที่อยู่ในชุมชนเลยนะครับเนี่ยมีเพื่อนบ้านอย่างชัดเจนนะครับ แล้วก็เป็นที่ดินนี่ก็ 4 ไร่ 2 งาน 39 ตารางวานี่ถือว่าโอ้โห นะครับอลังการงานสร้างนะครับ แล้วก็พร้อมบ้านหนึ่งหลังนะครับ เป็นบ้านลักษณะเป็นบ้านไม้ครึ่งไม้ครึ่งปูนนะครับ2 ชั้น นะครับ แล้วก็มีทางเข้าออกอย่างชัดเจนนะครับ ด้านหน้าก็จะเป็นถนน นะครับสาธารณประโยชน์นะครับ ตรงนี้ นะครับถ้าเราไปตรงนี้เนี่ยประมาณทางทิศใต้เนี่ย นะครับ ประมาณสัก นะครับ3 กิโลเมตรนะครับ ก็จะถึงถนนทางหลวงแผ่นดินนะครับ สาย นะครับ ปราสาท สังขะนะครับ ซึ่งก็อยู่ในพื้นที่ของตำบลตะเบานะครับ ขอบคุณมากๆนะครับสำหรับทุกๆท่านที่ได้ให้เกียรติเข้ามาชมช่องของณัฐพลพรหมสวัสดิ์ นะครับ ซึ่งการติดตามก็สามารถติดตามได้ 3 ช่องทางด้วยกันนะครับ ช่องทางที่ 1 ทางช่องนะครับ YouTube ช่องทางที่ 2 ทางช่อง Facebook ช่องทางที่ 3 ทางช่อง TikTok นะครับ พิมพ์คำว่าณัฐพลพรหมสวัสดิ์ นะครับ แล้วท่านก็จะได้เห็นผลงานของผมในจำนวนมากเลยทีเดียว นะครับ เข้ามาแล้วก็ช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนด้วยนะครับ เวลาผมลงคลิปต่อๆไป ก็จะได้ไม่พลาดโอกาสในการรับชม นะครับ ต้องการที่จะติดต่อหมายเลขโทรศัพท์นะครับ ID Line ก็ 0947838419 ขอบคุณมากๆนะครับ สวัสดีครับ และครับก็ที่ดินข้างเคียง นะครับ ตอนนี้ก็มีการไถดักนะครับ แล้วก็พื้นที่ข้างๆนี่ก็ นะครับก็จะมีการปลูกอ้อยนะครับ ตรงนี้ก็จะพื้นที่แถวนี้ส่วนใหญ่ก็จะปลูกอ้อยแล้วก็ปลูกข้าวนะครับ มี2อย่างด้วยกันนะครับ แล้วก็เนี่ยแทงของน้ำประปานะครับ น้ำประปาในชุมชนหรือในหมู่บ้านนะครับ เพราะฉะนั้นก็ถือว่า นะครับมีทั้งน้ำประปาและมีทั้งไฟฟ้า นะครับ เป็นบ้านสวนที่น่าอยู่นะครับ แล้วก็สำหรับหลักเขตของที่ดินแปลงนี้ก็เนี่ย ครับตรงเสานี่เลยนะครับ ตรงเสานี้ก็ ไปนู่นเลยครับ ไปทางทิศเหนือ เนี่ย ก็จะกว้างอยู่ประมาณนี้นะครับ ซึ่งถนนเส้นนี้ก็ นะครับถ้าไปทางทิศเหนือนี่ก็ นะครับประมาณสัก7 กิโลเมตรนะครับก็จะไปถึงเขตเทศบาล นะครับอำเภอปราสาทจังหวัดสุรินทร์นะครับ เป็นบ้านสวนที่โอ้โหร่มรื่น นะครับ ส่วนใหญ่ก็จะนะครับเจ้าของก็มีการปลูกต้นไม้ นะครับอยู่ข้างๆนะครับบริเวณก็ยังกว้างใหญ่ไพศาลอยู่นะครับ แล้วก็มาตรงนี้ก็จะเป็นบ้าน นะครับบ้านสูง2ชั้นเลยทีเดียวนะครับ ก็จะเป็นครึ่งไม้ครึ่งปูน นะครับก็ยังไม่เสร็จสิ้น 100% เต็มนะครับ อาจจะต้องมีการมาเพิ่มเติม นะครับแต่อุปกรณ์ก่อสร้างนั้นนะครับเจ้าของบ้านก็เตรียมไว้หมดแล้วนะครับ ในการ เตรียมไม้นะครับประตูหน้าต่าง นะครับเก็บไว้ด้านบนนะครับ เดี๋ยวก่อนที่จะขึ้นไปบนบ้านเนี่ยผมจะขออนุญาตพาทุกท่านมาชมพื้นที่ก่อนนะครับ เนื้อที่4 ไร่ 2 งาน 39 ตารางวา นะครับนู่นเลยครับยาวๆนู่นเลยครับ นู่นสิ้นสุดนู่นต้นไม้สูงๆนู่นครับไกลๆนู่นเลยครับเนี่ย เฉพาะที่ดินนี่ก็โอ้โหนะครับคุ้มค่าเหลือเกิน นะครับ4 ไร่กว่าๆเกือบ5 ไร่ นะครับราคาขายบอกเลยนะครับ เนื้อที่4 ไร่ 2 งาน 39 ตารางวาพร้อมบ้าน1หลัง นะครับบ้าน2ชั้นนะครับ เนี่ยตรงนี้ขายราคา นะครับ1,950,000 บาท 1,950,000 บาทโอ้โห ราคานี้นะครับมาก่อนได้ก่อนนะครับ เพราะว่า นะครับส่วนใหญ่เขาจะขายกันราคานี้นะครับที่ดินก็ไม่เกิน1ไร่นะครับ พร้อมบ้าน1หลัง นะครับราคาล้านกว่าบาทแต่เนี่ยไม่ใช่ครับ <laughs> นะครับเนี่ยที่ดินครับเนี่ยดู ยาวไปถึงด้านหลังเลยนะครับนู่นเลยต้นไม้ไกลๆนู่นเลยครับเนี่ยทั้งหมดเลยนะครับตรงนี้ นะครับบริเวณพื้นที่นะครับ เพราะฉะนั้นนี่เราซื้อบ้านหลังนี้มาแล้วเป็นที่พักอาศัย แล้วก็เป็นลักษณะบ้านสวนนะครับแล้วก็บริเวณพื้นที่ใกล้ๆนี่ก็ นะครับมีเพื่อนบ้านอย่างชัดเจนนะครับ แล้วก็จะมีการปลูกอ้อยนะครับแล้วก็ปลูกต้นข้าวปลูกข้าว นะครับเป็นข้าวนาปีนะครับตรงนี้ มีทั้ง การใช้น้ำประปาน้ำบาดาลมีทั้งไฟฟ้านะครับ ถือว่าเป็นบ้านสวนที่มีความพร้อมนะครับพร้อมสรรพเลยทีเดียว นะครับราคา 1,950,000 บาทนี่โอ้ถือว่า ราคานี้นะครับค่อนข้างจะหายากทีเดียว นะครับเพราะว่าห่างจาก นะครับเขตเทศบาลอำเภอปราสาทจังหวัดสุรินทร์มาเนี่ยประมาณ7 กิโลเมตร นะครับ ห่างจากเขต เทศบาลนะครับอำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์นะครับ มาตรงนี้เนี่ยประมาณ30 กิโลเมตรนะครับ แล้วก็ห่างจาก นะครับเทศบาลอำเภอกาบเชิงนะครับมาที่นี่ นะครับประมาณ 28 กิโลเมตรนะครับ แล้วก็ห่างจากตลาดนะครับพรมแดนระหว่างประเทศนะครับ ระหว่างประเทศไทยและก็กัมพูชาหรือว่าที่รู้จักกันก็คือ นะครับตลาดช่องจอมนะครับตลาดการค้าของประเทศไทยและประเทศกัมพูชานะครับห่างจากตรงนี้ไปก็ 35 กิโลเมตร นะครับ เดี๋ยวผมจะพาทุกท่านไปชมพื้นที่ด้านบนนะครับ เป็นพื้นที่ในบ้านนะครับ ซึ่งก็ บ้านยังไม่แล้วเสร็จนะครับ แต่ก็ถือว่าสมบูรณ์เลยทีเดียวนะครับ สามารถที่จะมาพักอาศัยได้เลยนะครับนี่ด้านบนนะครับ ตรงนี้ เนี่ยบริเวณด้านบนนะครับ มาตรงนี้ก็จะเป็นลักษณะห้องครัว นะครับ ไปทาง ขยับไปทางทิศใต้นิดหนึ่งก็จะเป็นห้องน้ำนะครับ ห้องน้ำนี่โอ้โหอลังการมากครับ <laughs> สร้างซะจนใหญ่โตเลยนะครับเนี่ยตรงนี้เลยนะครับนี่ แล้วก็บ้านก็จะมุงด้วยมัสซันชีตนะครับ หรือว่าสันไถนั่นเอง นะครับเนี่ยบริเวณบ้านบริเวณห้องน้ำ แล้วก็ภายในบ้านนะครับ ตรงนี้ให้ท่านได้ชมกัน นะครับ ส่วนตัวบ้านนี่ก็นะครับอาจจะไม่ดูเรียบร้อยเท่าไหร่นะครับ ก็ยังกางมุ้งอยู่ตามแถวชนบทบ้านเรานะครับ ท่านมาก็อาจจะมีการปรับปรุงปรุงแต่ง นะครับ เสริมหล่อ <laughs> นะครับผมก็จะ ให้ดูทุกนะครับ ทุกซอกทุกมุมนะครับเวลาท่านจะซื้อก็จะได้ตัดสินใจง่ายนะครับ อันนี้ก็คือด้านบนเนี่ยนะครับก็ จะเป็นลักษณะเจ้าของเนี่ยเตรียม นะครับเกี่ยวกับการที่จะทำบ้านให้มันแล้วเสร็จก็คือเนี่ยประตู นะครับเนี่ยไม้ นะครับเป็นไม้ประดู่อย่างดีเลยนะครับทำมาไว้เรียบร้อย นะครับ ถ้าเราจะทำนี่ก็เนี่ยวงกบ นะครับ มีทุกอย่างเลยนะครับเนี่ยวงกบตัวนี้ นะครับ เตรียมไว้หมดแล้วนะครับ ไม้ทุกอย่างนะครับ นี่ก็ใส่ไว้หมดเรียบร้อยนะครับเลื่อยไว้ นะครับ เตรียมไว้ไม้พงไม้พื้นนี่ก็ นะครับ นี่ก็ยังไม่ตอกตะปูนะครับ ยังไม่ได้ตอกตะปู เพราะว่า คงจะต้องรอเจ้าของคนใหม่ <laughs> นะครับ มาเพื่อบริหารจัดการต่อไปนะครับ เนี่ย ส่วนโครงสร้างของบ้านหลังนี้ นะครับ เป็นไม้เนื้อแข็งอย่างดีนะครับ แล้วก็มุงด้วยมัสชีตอย่างดีเลยนะครับ เพราะฉะนั้นนี่สำหรับท่านใดที่กำลังมองหา นะครับ เป็นบ้านสวนนะครับ เนื้อที่ 4 ไร่ 2 งาน 39 ตารางวา นะครับ พร้อมบ้านหนึ่งหลังนะครับ พร้อมอยู่ในชุมชนเลยนะครับ มีไฟฟ้า มีน้ำประปา เอกสารหลักฐานในเป็นโฉนดครุฑแดงนะครับ พร้อมโอนได้ทันทีนะครับ ราคา 1,950,000 บาท 1,950,000 บาท โอ้โห ราคานี้นี่ถือว่าสุดยอดครับ ราคาเป็นกันเองมิตรภาพเหลือเกินนะครับ เพราะฉะนั้นนี่ถือว่า นะครับใครจะเป็นคนโชคดีครับ นะครับ มาก่อนได้ก่อนแน่นอนนะครับเนี่ยตรงนี้ นะครับในพื้นที่ตรงนี้ก็ถือว่าอลังการมากเลยนะครับ เราจะทำพื้นที่ของการเกษตรนะครับ ถ้าเรามีเงินหน่อยก็มาทำเป็นรั้วรอบขอบชิด นะครับ แล้วก็ปรับปรุงพื้นที่ตรงนี้ให้ดีนะครับ ในเขตอำเภอปราสาทนะครับอำเภอปราสาทก็จะมี อำเภอข้างเคียงก็จะมีอำเภอกาบเชิง นะครับ แล้วก็อำเภอเมืองนะครับ ไปทางอำเภอลำดวนอำเภอสังขะ นะครับ จังหวัดสุรินทร์ นะครับอำเภอปราสาทถือว่าเป็นอำเภอที่มีความเจริญรุ่งเรืองอย่างมาก นะครับในด้านของเศรษฐกิจนะครับ เพราะฉะนั้นสำหรับท่านใดที่มีความสนใจก็ติดต่อมานะครับ ที่ผมณัฐพลพรหมสวัสดิ์หมายเลขโทรศัพท์ ID Line ก็ นะครับ094 7838นะครับ419นะครับวันนี้ขอบคุณไปยังเจ้าของนะครับเจ้าของบ้านใจดีใจดี นะครับติดต่อให้ผมก็ณัฐพลพรหมสวัสดิ์ได้มีโอกาสมาทำการรีวิว มอบหมายภารกิจให้เป็นสื่อกลางในการซื้อขาย บ้านหลังนี้ต่อไป สนใจก็โทรมา วันนี้ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ